ข่าวสารรอบโลกนะครับ คนละครึ่งพลัสได้เงินคนละ 2,400 บาทต่อคนนะครับ สูงสุดนะ จ่ายไม่เกิน 200 บาทต่อวัน รอเปิดลงทะเบียนนะครับคนละครึ่งพลัสก็เริ่มดำเนินโครงการและคาดว่าในตุลาคมนี้นะจะมีไทม์ไลน์ในการเปิดลงทะเบียนต่างๆ เดี๋ยวไปดูกันฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ไทม์ไลน์ของตัวโครงการคนละครึ่งพลัสที่ทางรัฐบาลใหม่นะครับ นำออกมานะจากเดิมเนี่ยเป็น โครงการเดิมคือคนละครึ่งนะครับเอามาปัดฝุ่นใหม่เพิ่มเติมคำว่าคนละครึ่งพลัสไปนะครับซึ่งมีความคืบหน้าหลายอย่างได้แก่ในเดือนตุลาคมนี้จะมีการเปิดลงทะเบียน 15 ตุลาคม 2568 เปิดลงทะเบียนร้านค้าจนกว่าจะสิ้นสุดโครงการ วันที่ 20 ถึง 26 ตุลาคม 2568 ประชาชนทั่วไปราว 20 ล้านคน ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังโดยระบบจะมีการตรวจสอบผู้ที่อยู่ในระบบภาษีก็สามารถที่จะ รับสิทธิ์ได้คนที่อยู่ในระบบภาษีจะได้รับสิทธิ์มากกว่า คนอื่นๆที่ไม่ได้เสียภาษีหรือไม่ได้อยู่ในระบบภาษี วันที่ 29 ตุลาคม 2568 เริ่มใช้จ่ายเงินนะครับจนถึงในเดือนธันวาคม 2568 มีระยะเวลาการใช้จ่ายเพียง 2 เดือนเท่านั้น โดยกลุ่มที่ได้รับสิทธิ์คนละครึ่งพลัสได้แก่ 1. กลุ่มผู้เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาจะได้สิทธิ์แบบพิเศษรัฐช่วยจ่าย 60% และประชาชนจ่าย 40% นะครับหรือ 60-40 จำนวนสิทธิ์ประมาณ 11 ล้านคน จะได้เงินคนละ 2,400 บาทนะครับ จ่ายได้วันละไม่เกิน 200 บาท ผู้ที่ไม่ได้อยู่ในระบบภาษี ได้รับสิทธิ์ในรูปแบบรัฐช่วยจ่าย 50% ประชาชนจ่าย 50% นะหรือ 50-50 จำนวนสิทธิ์ประมาณ 9 ล้านคน จะได้เงินคนละ 2,000 บาท จ่ายได้วันละไม่เกิน 200 บาทนะครับ ประมาณนี้นะ โดยรวมผมโอเคนะที่อย่างน้อยๆมีนโยบาย ที่ช่วยผู้เสียภาษี นะเพราะว่าเราจะพบว่านโยบายต่างๆที่ผ่านมานะครับของทางภาครัฐเนี่ยส่วนใหญ่แล้ว นะครับไม่ได้เน้นช่วยผู้ที่เสียภาษีบุคคลธรรมดาอยู่แล้ว นะครับแต่เน้นคน ทั่วๆไปหรือเน้นคนยากจน ซะส่วนใหญ่นะครับเพราะนั้นอันเนี้ย มันก็มา ช่วยนะครับ มาช่วยให้กับคนที่เสียภาษีนะครับได้มีสิทธิพิเศษเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับ เล็กน้อยกว่าเดิมนะ ซึ่งวิธีการลงทะเบียนคนละครึ่งพลัสนั้นจะลงทะเบียนผ่าน www.คนละครึ่ง.com รอเปิดใช้งานกับแอปพลิเคชันตัวเป๋าตังนะครับต้องผูกกับ G-Wallet นะครับและเติมเงินก่อนใช้งานนั่นเองนะครับ เพราะนั้นง่ายๆนะ เรามีกระเป๋าตังกันเกือบทุกคนแล้วเนาะเพราะว่ากระเป๋าตังเนี่ยมันใช้ได้หลากหลายนะเดี๋ยวนี้ เพราะนั้นก็ไม่จำเป็นที่จะต้องสอนวิธีการใช้งานอะไรแล้วเพราะว่าทุกท่านรู้กันหมดแล้วนะครับก็รอเลยรอข่าวดีนะคนละครึ่งพลัสมาแน่
ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตราหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย มาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็น 1. การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมาก 2. นะครับหลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า 20% ต่อเดือนนะเยอะมากนะครับ 3. มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับแรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ 4. นะครับมีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริงแล้วก็ 3 ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน QR Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับเมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับสแกนผ่าน Mobile Banking นะครับและอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะมิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับตัวอย่างเช่น QR code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับให้ระมัดระวังนะครับให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับอย่าสแกนเด็ดขาดนะเพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับดูดเงินเรานะครับหรือเอาเงินเราไป บัญชีม้าซิมม้านะครับเปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะโทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก3ปีหรือปรับ 300,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก 2-5 ปีหรือปรับนะครับ 200,000 ถึง 500,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้าบัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วยเพราะนั้นระมัดระวังนะอย่าตกเป็นเหยื่อนะครับของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาจะเอาบัญชีเรานะครับไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับหากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้และให้คุณสแกน QR code นะครับเพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับมิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับเพื่อรับเงินไม่มีนะใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับหรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะและจะได้รู้ความเป็นจริงเพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ